รถด้วยดิ สตาร์ทรถไว้
ตอนนี้อยู่ที่บ้านซอโอหมู่ที่สองตำบลลมไทยเอ่อตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากนะเดือดร้อนเรื่องอะไรครับ
เดือดร้อนเรื่องสายโทรศัพท์สายของ ที โอ ที เอาสายเน็ตนะฮะ เอาสายไฟฟ้ามันเสาไฟฟ้ามันล้มแล้วก็ สายไฟฟ้าก็ไฟฟ้าเข้ามาเปลี่ยนให้แล้ว
อืม
เปลี่ยนเสาให้ใหม่แล้วแต่ว่าทาง ที โอ ที เขาไม่มาจัดการให้ผมครับ ผมก็บอกไปหลายครั้งแล้ว
อ๋อ ตอนแรกเสาต้นนี้ล้ม
ครับเสาต้นนี้ล้มครับ
อืม
ไฟฟ้าเขาบอกว่าจะทำก็ไม่ทำไม่ได้เพราะไม่ใช่หน่วยงานของเขา ถ้าตัดทิ้งไปเดี๋ยวก็จะเสียหาย ก็เลยบอกว่าผมก็แจ้งไปแล้วครับบอกให้เจ้าหน้าที่เขามาติดตั้งให้ผม วันนั้นมาทิ้งแล้วขึ้นมาขึ้นดูเสาไฟเฉยแล้วก็กลับไปไม่มาทำทำอะไรให้ เดี๋ยวนี้บ้านเขาเดือดร้อนรถผ่านก็ไม่ไม่ได้หกล้อก็ไม่ได้หรือปิกอัพก็ผ่านไม่ได้
อืม
ร้านค้าก็สายก็จะขาดหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้สองหลังเนี่ย เจ้าของบ้านแล้วเดือดร้อนแล้ว สัญจรอะไรไม่ได้เลยครับก็อยากให้ช่วยแก้ไข ชาวบ้านเขาเดือดร้อนยังไงก็ เนี่ยเดือดร้อนอย่างเงี้ยฮะต้องมาช่วยแก้ไขทางผมด้วยครับผมชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆยังไงก็ขอความกรุณานะครับผม อยากให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนถ้าตัดไปมันจะมีปัญหาครับ ก็ไม่อยากให้เสียหายทั้งทั้งสองฝ่ายครับผม
แล้วปัญหามันเกิดจากอะไรเนี่ย
ครับ ปัญหามันเกิดจากไอ้ที่ว่าสายสายตัวนี้มันเขาเขาทำไม่อยู่ฮะมันหลุดจากข้างบนลงมาครับผม ก็อยากให้ทางองค์การเข้ามาจัดการให้ วันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับไม่ไม่ยากอะไรฮะแต่ชาวบ้านเขาไม่มีเครื่องมือเครื่องมือที่ไปทำอะไรครับผม ยังไงก็ขอความกรุณามาช่วยจัดการให้ผมด้วยด่วนนะครับผม
แล้วเดือดร้อนมากี่วันแล้วเนี่ย
อาอาทิตย์แล้วครับผม ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับผมมาช่วยจัดการให้เรียบร้อยนะครับผม เพราะว่ารถผ่านอะไรไม่ได้นะฮะมอเตอร์ไซค์ก็ลำบากกลัวไฟช็อตไฟดูดเหมือนกันครับผม ไงช่วยแล้วนะครับผม เอาครับพาไปเลย นะฮะพี่ครับรถครับผ่านเราต้องดึงสายไฟอย่างเงี้ยครับผม ตัดไม่ได้ครับตัดไม่ได้ครับต้องให้เขามาจัดการเองครับ
สวัสดีครับท่าน
เราจะให้ผมมาคอยดึงสายนี้ให้ทั้งวันทั้งวันไม่ไหวแล้วครับผมยังไงก็ช่วยนี่ด้วยครับผมให้ผมมาดึงเข้าดึงออกไม่ไหวแล้ว ครับเดี๋ยวไฟเผาเลย <laughs> ยังไงช่วยนะครับผมจัดการนะครับผม อะไร ขาดไม่ขาด สายเส้นนี้อย่าขาด ถ้าขาดเรียบร้อยเลย ครับสองเส้นมันหนักนะฮะสายไฟนี่หนักมากเลย ยังไงก็ช่วยรบกวนพี่ชาวลิตช่วยจัดการให้ผมด้วยครับผมแจ้งทางองค์การด้วยครับ ฝากด้วยครับผม ขอบคุณครับ เอาพายุมาแล้วพายุมาแล้ว นายก ผมไม่ต้นไม้ขนาดนี้ล้มทับแห้งผมเลยอ่ะ
พี่ใหญ่ครับ
ครับ
แล้ว ชาวบ้านเดือดร้อนมากไหม
เดือดร้อนมากครับ
ปอจะไปทำอะไรครับ
เพราะรถสัญจรไปมาไม่ได้ครับ รถผ่านไปวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้
อันตรายนะ
ครับอันตรายครับ
ไปโค่นเอานั่นเลย นายกต้นใหญ่ไปโค่นโค่นโค่นเดี๋ยวมันล้ม
แล้วก็กลัวไฟช็อตด้วย
อืม ไม่รู้สายอะไรเป็นสายอะไรเลยนะ
ครับ เดี๋ยวรบกวนให้มาดูกันด้วยนะครับ
แต่ ทางผู้ใหญ่ก็แจ้งไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ้างแล้ว
ครับ แจ้งแจ้งมานะครับ
ตอนล้มเสาล้มนี่ไฟฟ้ามาซ่อมให้กี่วันเสร็จ
ได้เป็นอาทิตย์กว่าๆนะครับ
อ๋อไฟฟ้ามาซ่อมให้แล้วแต่ว่าเหลือแต่
เหลือเหลือสายนะครับ
ก็อยากจะให้
ครับ ให้มาดูให้เร็วๆหน่อย เพราะชาวบ้านเดือดร้อนอยู่ครับ
ช่วงนี้หน้าฝนด้วยเนาะ
ครับน้ำฝน
อะไรเย็นๆไปกิน
กลัวไฟดูด
ครับกลัวไปดูดไปช็อตนะครับ
กินโสมเนาะโสมที่กี่วัน เดี๋ยว เอาไม้เดี๋ยว ให้อาจารย์ เออเออไอ้จอกูฟังเนาะเนี่ยดูวะ มาคนที่ ทั้งโสมทั้งกาแฟเอามา ได้ปะ กินเลยให้รับตัวพี่เขาเลย น้องเรียนมาแล้วเนี่ยสองรอบแล้วทำให้
ครับตอนนี้เราอยู่บ้านซอโอหมู่ที่สอง ตำบลช่องแคบอำเภอพระจังหวัดตากนะครับก็ชาวบ้านแจ้งว่า เสาไฟล้มนะครับ เป็นอาทิตย์แล้วตอนนี้การไฟฟ้าก็มา ซ่อมเสาให้หลายวันละ แต่ก็ยังจะมีสาย ไม่รู้สายอะไรนะฮะเยอะเลย
แจกนี่นี่ให้ก่อนนี่
ชาวบ้านก็กลัวอันตราย
จะได้บึกบึกซะหน่อย
นะครับ
ให้ปอด้วย
ยังไงก็วอนให้ เจ้าของสาย
โสมเกาหลีอ่ะ
เคเบิลเนี่ย มาช่วยเอาออกด้วยนะครับ
ได้